Huh? ฮะเอาแล้วมายังข้าวดีแล mm ้ว hmm. ข e ่าวดีย hmm. ังฮะยังแหละบอลี่บอลี่โอเคครับโอเครับชมไปเวยคคุณวีมีแต่ขน่ะไอ้สั่งเยอสั่งซายแล้วก็เป็นเล็กแล้วก็ปุ่นได้ข้นมาใหเล่าไปพ่อก็ได้้คือไปน้อคนหนึ่งคนเล่านหนึ่งคนไทยบาเดียวเอาเอาเอาเล่าไอ้พังน่นะจ๊ะบาทาั้งเพชรทั้งไรเลยบ่ อบอบเวนที่แบบเปิดใจเปิดอย่างคือขาเจ้าบบเมนเนาะประการเนี่ยประกอรพบกันอ่าๆผมก็กโทรศัพท์ยลดขาเจ้าม,มาฮอดว่ะเอาพอลูกซอยกันระบาดเียประดาดมือประท้วงวเอ๊อ่มเฮอ พี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาในมือนี้เนาะพี่น้องกะมาพบมาพอ่อกับทางซองบอตาบานเทาคือเก่าเส้นเคยพี่น้องเลยตอนนี้กะอยู่บ้านอยู่เพื่อนน้องบุญทวีกับ,บมอจอจันขมาได้ได้น้องเนาะเลยฮะ uh สบายดีน้องละส่สจาจังไรคือว่ายินข่าวดีว่าเม่มาสิพ่อขอโทคือมา,า,ก,าก่อนกำหนดนะฉันมาก่อนเพราะว่าประตู มหมาเออห้มาท่านยอเสาบ่ไม่ไม่พอถักพอห้มาอ่าดีแล้วเนาะบัดสายพ่อแรกไปสายอะไรพื่อนที่บวชเห็ดแลนมาลัดวะไม่อยู่วัดโอ้็นเป็ดเวียรวมไปเวียนสังการี่แล้วมื่อนไงโทษโทษเนาะมันอีก็เป็นวัดซินอีกเห็ดเวียร่รวมอีกเนอแถมท่นได้กินขนมด้อเนาะจําพอแล้จัมเลนมารัดเลยมอื่นนาะยอเสาเพื่นีน้องเลย แต่ว่าย่อเสาก็เพิ่นเอารถย่อเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นเอารถย่อใครอยู่ดอกมีแต่ว่ามาเบิ่งนี่ล่ะอ่าแม่ได้อย่างแน่บ่ตอดมีบ่มีหยังโอ้ยเนาะว่าสิอ่าขอกินขนมอยู่ตัวบ่าวจักบ่มีตามสิขอกินนเจ้าเอ้ยเนาะเอาพี่น้องเอ้ยจังได๋ก อขอกราบทักทายสบายดีเนาะกัพโอแม่พี่น้องเอฟซี FC, กันเบิร์ตสุบูซูโก่พีนอ้อสวัสดีทางฝั่งเาาฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศน้ำเดอ้อพี่น้องเดอ้อการยินดีต้อนรับเข้าสูซองของบอตตาบันเฮาคือเกา่าเนาะเมื่อนี่มาทางบ้านทางเพื่อนน้องบุญทวีเพิ่นเนาะกะถือว่าแม่กัพ่อเพื่อนกลับมาแล้วเนาะแต่ไทยพี่น้องเลยกะเอาดีมุกดีใจนํำมายนา เสาเฮือนเพื่อนว่าแต่ก้อนๆนี่แต่เมยเจ้าอยู่กับทั้งบอลลี่เคยมาอยู่เลยเนาะโดยแสดงว่าโมโมเมนต์เธอแรกที่เอฟซีฉัได้เห็นแต่เนาะมีแต่ต้อนน่ะบอลลี่มามีแต่เมย์อ๋อแต่วันนี้โมมีพออันนี้มีพอมาเพิ่มไปจะไปเบิ้งพอน้องบุญเธอวิพี่น้องเลยคนบ้านนี้บ่โอ้โหคนไทยโอ้ได้เหนไพชูราเชียวไหมพวกนี่ ตอ้ขยันดิฮึ่ว้ายูสาย้ฟแลบคือโบเรนรัดว่ามือนี่วะโอ้มือวันศินเป็นชังกรีเนาะโดยสวัสดีเด้อ่าธุมาก่อนกำหนดเลยเนาะฮัลสวัสดีครับอ้ โอแต่ว oh, ่าผู s> <S well. yeah. uh, ้น like ั yeah. ้นค like yeah. ือกับน้องเว้ยคือกับอันสายฟาแลบผู้นั้นเนาะ่ดวัดดีดีด้วัดดีวัดเย็นใช่ใชัดไหนเป็นบ่ผู้นั้นว่าเงด้วยฮัหเด้วเบิ้งเบิ้งเบิ้งว่าเบิ้งว่าเบิ้งว่าเป็นบ่บันนี่เออทัานและบ่โอ้ผู้ตูก็ไเชื่อไหมอีกนอนแล้วี้ว่ามือวันที่หนึ่งออมาฉิมมา ลงคลิปว่าสิย่อจ้ะย่ดจ้ะเอาแม่นๆเนาะมาเป็นมงคลให้ลูกเนาะครับอ่าๆๆว่ามือมืออื่นว่าซั่นนี่อ่าดีแล้วเนาะครับผมยังๆสิกลับลงไปมือมือใดะบัดนี่ลงไปก็ประมาณวันที่5ครับเอ่อฮบ่อยู่ิสงกรานต์นบ่อาอยู่ิก่อนเนาะอยู่ิก่อนเนาะ ก็จะแปวโทรศัพท์ให้ลูกชายอยู่ลูกชายอยากได้โทรศัพท์ใหม่อบ้านพอบปรเหิดบัตรแล้วกันทำบัตรทำบัตรไใบเด้อเด้อก็ไม่ให้นักแปวเอาแปวไปเที่เดินเที่ยวก็มีช่น้องบุญทวีเดี๋ยวนี่พ่อพี่น้องเอ๋ยน้องว่าชื่อว่าผู้ใดกับฉัน่าจักจักจักปีเลยไอ้เจ้า ก็นี่ก็สามสิบเก้าครับสามสิบเก้าบัตรบัตรผู้เป็นแม่ได้ผู้เป็นแม่ได้เนี่ยสิบสามอ่ามาเรื่อยหรอล่ครับมา <S 2> 2, <S อสอง <S 2> 2. <S อสองคนี่แหละเออมาชมเถอเอะไรอแะ้วก็ส่งเงินมาตลอดครับพอได้จ,จับจ่ายในครอบครัวอะไรก็ได้เนาะ ไปพ่อก็ได้ได้คือว่าไปเนาะคนหนึ่งคนเล่าคนหนึ่งคนไทยบาดเดียเอ้าเอาเล่าไอ้พังไงนะจักบาดทั้งเพชรทั้งลายเลยโบเออร์บเออร์บเออร์ที่แบบเปิดใจเปิดอย่างคือกับเจ้าโบเออร์เนาะประกอรเนี่ยประกอรพบกันอ่าอ่าผมก็ก็โทรศัพท์ผมเสียก็ผมไม่ได้ลุ่มประมาณเกือบกี่เดือนเนาะอ่าสามสี่เดือนเออสามสี่เดือนกว่าเลยคนตีเออเออเรา คนเป็นคนไร่ไม่นีคยเออเออเรียนว่าแบบมาจ้าเอกันแบบมีผู้นั้นผู้นีิที่โตให้ผมเอนเนาะนี่แล้วฝืนว่าสายเน้นจองนาวเนาะสายเน้นจองนาวได้ไห่ล้มมาเองนี่และืนเออเออเออกระไพพอเด้่เาเอาเลยกระไพทำมีอะไรครับทนี่พ่อเจ้าตัวใหญของพ่อลูกามาใ่ทรงเ อ่าคอขออนุญาตน้ำในเด้ออันแบบแบบลูกอันกับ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 เพิ่นบดบอ่ใชอ่าอ่าแต่ว่าผู้นี้คือสายพ่อแล้วเพ้งอยู่เลยผู้นี้อแคือเออเคือคือปปิอ่างะก็พ่พ่อ่าจักปีก่จักปีก่อนนี่3ปีกว่าเออห้าปีกว่าโอ้ยพ่อไทยเจ้าเจ้าแล้วฉันเลยเนาะ อ่าผู้ดื้อได้เพิ่นเพิ่นบอานมให้กินได้ผู้ใดดื้ออ่าไปขอนมมันอยู่วัดน้ำสายฟ้าแล้วโอ้ยจะเพิ่นอยู่เล่นไปรัดแล้วเนี่ยอ่าไปซองอะไรช่วนไปหาแต่เป็นแค่ไงวะโอ้ยโอ้ยเนาะสับเดี๋ยวอืมอืมไปไปไปซิลินบัตรอยู่พุ่นน้าผ้ากันเฮ็ดงานเนี่ยกัปัจจุบันเนี่ยไปยาว ไปแหกก็แหลกผมไม่ตัดใหม่แลล้ตัดใม่อยู่มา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 งามามลมามานามัมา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 ทา่ามาาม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 ่าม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 านามาอยมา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 ย่ามาามาามามามาาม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 าาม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 อมามลมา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 าาบ อะไรทำออยู่เบื้องล่างสีดำเป็นอยู่วะเดะ๋รวนเป็นเนาะเออรถแตกๆเนี่ครับเป็นารถไทยเนี่เป็นโอ้ได้การเฉยรถไถก็เป็นครับรถไทก็สีส้มว่าอยู่ว้าวมเท่าเอ้ยย่านขี่จะเดือนนี่ละได้ยโทรศัพท์เอไปเอาใ้เาเออเอามาให้เพื่นกอน พอทำนี่ยังโจักอย่งได้ยังบจักงอะไรนดอกยังดื้อยู่ไปนอนไปไปนอนไปนอนนอนไปนอนไปนอนไปนอนกน่นเย็นว่าลงไปเฮ็ดสวนทุรกทุเรียนับ้านบ้านอ้ายอยู่แถวไดก็อยู่โคราโออยู่โคราชเลย วอยูโคราชได้ยินข้าววหนมแซ่บได้บุได้มาบ่โอ้ยเนตลาดปิดมาแล้วแม่นบาทค่ดส่งน่นสามทุย่ามาส่งก็สามเออ้ามกว่าก็ปิดมดอ่า่วว่าชิได้กินเนมอยม่ันแมยังมาฝากเบอ้ข้าดีฮะเอาแล้วมายังข้าดีฮะ มีแต่อนะไอ้ซังเยสังซ้ายแล้วก็เป็นเล็กแล้วก็ปูนเด้อมาให้เจ้าานมันนีก็เป็นบเศร้าคนที่มาส่งให้เด้อโอ้ข่าวดีเนาะได้ข้าวเหียวอยู่ได้อะไรไปรวมน้ำเด้เด้ออังต๊แล้วนก็รูปเยอ เอออะน้องขอบใจเราว่บใเราขอบใราะว่าทางอลีบางทีเรากัดยันบุได้มาห่วมอะไราเนะเราเบียกน่ปูนแล้วก็แห่รายอล้วก็เงืนเดี๋ยวเราจัดการเองเราจีว่าถึงเลษ์ในวันที่หนึ่งอยู่น้อเลนตาตั้งมากงกัน เลขยังชอยวอุ้นี้เลขยังชอบอกบ่าด้บอกบ่าวูหนุ่มไทยน้อยนี่ฮะบอกบ่าวด้ยบดายังไ่าพิโตอันเปลียนกระจกพิโตเล่นนี่มันบอกกันเดียวว่ามันออกสีอะไรหกสามห้าอ่าห้าหก สี่กสี่มันออกหกสามอ้อันนี้บอกเขาซื้อบดบ้านเลยนี่อันนี้บอกโคลานนี่ตอนนี้บขัถือในระหว่างยังเงินพอในบ้านแต่พเขาซื้อเขาชิงขาดเอมากเลยนอชื่อขึ้นชื่อล่มด้วยย่าเขาขับ่ถชื่อเขาชื่อตรงเลยเพราะเขาชื่อหกส้มเ้อเว้อออาจารย์น้อยครับนี่เว้ยามลอดบ๋ยนบุเจ้านี่มันเียได้วัตทีหนึ่งมันแบนี่เด็กว้ยวัตทีหนึ่งมันบักบอกแล้ว เอาแล้วเฮ้ยบอกได้ไหมพอเพื่อนแล้วไว้นเนาะมันนับเงินมันหนับเงินเรียนอยากเอหมันหนัหนับได้แล่วบอกอยังบอกยับอกยัน้นว่าได้ไหมมันเขาบอกด้เลขยังบอกด้วบอกด้วยาเบิ้งว่าเบิอากลิ้นโทรศัพท์เอาว่าเบิ้งเราถือเราถือโทรศัพท์ว่าเบิ้งด้วยฮัน มันบอกเ่าไดก็ต้นสีมานต่บอกอย่าละเขบอกก็แปดหสี่แปดหกสี่ชอลอกเนีบออื่นวันที่ทะเบียนก่อนเลยนีมันถือก็บเบียนที่อยู่บ้านนั่นแหละทบเบียนที่อยู่บ้านกูชมออยู่นะมันบอกที่ตรงกนเลยแปดหกสี่เดียวเขาเห็นเห็นอาจารย์น้อยหลยเบิ่งในติ๊กตดอกสําหรบเนาะมันบอกเองมันอให้เราไปเนาะ อบ,อบอกแล้วนแม่บอกว่าว,าว,าว,าว่าเรียกกับคอดคอ,อดอยู่ลาวเวอร์บอลรูอบบยู่ไทยอนันนี้สองคนเพื่อนนี่ไทยครับไทยเโอ้แสดงว่าได้ฉันชาติไทยเวอรตัวตโอ้ไถ่าลาวทำไถ่ลาวครึ่งไทยลาวเลยโอ้ดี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 ไปมาสะดวกสบายม <c oughs> ีแต่น้องบุญทวีนี่บาดนี่เล่าคโรนเฮ้อเนาะเดี๋ยวมีเงินแล้วผมจะทำไถ่อยู่ครับเช็ดได้เนาะ มันม like ันมันม yeah. oh. yeah. mm ัน hmm. ก mm ับโบยากบ่ไงบยากเนาะโอ้ทำไปับมาได้อ่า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 เอ้าวแรกกันที่ไหนบ้านไอรีว่าถ่ายแห่ชายมาเจ้าชิว้าัยใช่เอาบนเก่าเลยบ่โอ้นี่เล็กนี่มามาแกไว้ยยุ่เล็กนี่จังหน่อยมาได้เนี่ได้ยินไอ้ันเพิ่นวัดจังหน่อยเพิ่นเขาแมชงบ่ใั่เนาะ Ừ, cũng vẫn Bảo đánh đây nhìn ai đâu bà chắc ngoài bà Cứ bà chắc nồi, à, lột cả châu mà họt rồi Áo Bỏ lụt xoay cắn là bạn này Bỏ đạt mứ bà thô bà. Ừ. À. ที่หาครับเนาะที่ว่าห่อยอ้พิ่นอยู่แถวภาคใต้บอหรือว่าจะได้หรอ <c oughs> บัอ่าบัตรยู่เฮือนเนี่ยบได้เห็ดอันแบบว่าเห็ดสวนเห็ดยังบอบอครับอบอไปอยู่กับยายาเขาไม่ค่อยสบายครับ<อ> ไปให้แฟนก็ไปดูหญ้าโดยเย็นเย็นว่าแบบอ่าอยู่างต้องพูนแล้วโอ้เห็ดอ่าผักเห็ดหญ้าหรือว่าปลูกอ่าสวนโน่นนี่นั่นบ่อเห็ดเนาะกอเดี๋ยวคนทุกข์ามาปลูกผักอยู่นี่นะแต่ว่าช่วงไปเห็ดไหมนั้นบัดช่วงไปเห็ดไหมก็ไปเป็นลูกจ้างกับเจ้าครับเป็นลูกจ้างครับอ่าใช่ใช่หมดคือง่ายกับคนไทยแต่กับเพื่อนจ้างคนไทยแต่คนไทยนี่วันหนึ่งจะได้อะวันละสามร้อยห้าสิบครับ เอาแสดงว่ามันมันกับโบต่างกันก็พูดเล่ากันไดนตัวเพราะว่าตอนผมไปก็ได้สามร้อยห้าสิบบาทเอยันยันไวแห่งงานไทยเลยเพิ่มขึ้นให้ชวงกวากับกับบุรีรันกันไปไดเนาะถือว่าสู้ไปแต่ว่าปัจจุบันนี้นี่แม่นออกแล้วแต่บอลใหม่เนาะได้ยินประตูแล้วว่าโอ้ยถือโกง่าสั้นอันนั้นก็ถูกโกงมางวดหนึ่ง โกงก็ไปก็น no ja, ั่นก็เขาก็สิบเที่ยวก็เขาเขาเขาคิดได้ผมแค่สามเที่ยวแนะเนี่ยพอดีก็เจ้ากก็ต่อออยครับเจ้าบุด้เบิกเงินเบิกอย่างก่อนบ่อ่าเพราะว่าอันมีเอฟซีแฟนกับอยู่ทางไทยแต่ประมาณไปเบิกเงินเขาเจ้ามาก่อนบ่อาจารย์นี่ก็ถามเนี่ยผมได้เลยครับเอออ่าอ่าแสดงว่ากคือว่าเนาะผู้ ผู้ดีก็ดีพี่น้องผู้ดีก็ลายผู้โบอ่าดีก็มีเนาะอ่าอ่าถือว่าดีก็ดีไปพี่น้องเลยยังไงบัตรยังให้แล้วโอ้ยฮะชุ่มบอกเอามาก็เสียเมื่อโลกนี่น่ะเออเนาะกับไก่พอหลอดเท่านี้จมหติว่า สมุดเอาเออสมุดเอาพนบบบบครนบัดมัน well, ม uh ันก็ต้องได้แนวแมนอยู่จักจักตัวเนาะเออมันก็ได้แนวแมนไปตลอดนะนะเพอนอยู่หน้าบาเหียดมีจักไก่โคลรนคือคุณคุ้นอยู่ด้วยนะสะาวแวตาบาตอน้เนาะบัดย้ำหนาวคือชิหนาวแห้งเนาะโคโรนเนาะเอออันนี้นี่มีคนเล็กน้อย ล็กแต่โบลกแต่ข้อขนาดการแข่งันใส่ฟาแลบโมยูโมเมนเชื่อว่าเตียงทองตีน่โมเมนเนาะอย่งเั่นหัวจักลโกกูอย่างหัวจัาใช้แว่นตาเข้าไปเองคือด้ฮะใช้แว่นตาเข้าไปตู้เอ้ยเนาะโอ้ยเข้ากันแล้วแหละ มึอน <om> ีเึนเข่าอยูท oh ี่ไหนนี้ฮะโอ้ยเจ้าจากระหางมาหอดีบ่โอ้แหละแหลกระจ้างรถโดยสารขึ้นมาเออโอ้ยจะจ้างไปขึ้นมาชี้กันอ่าขึ้นมานํากันกับประเชียงเงินและเนาะอ่าก็อยู่ทางนั้นแหละท่กคอยก็ขึ้นรถอยู่ด่านอแหละอ่าแซนเช้ามาหอดโอ้เนาะ น้น้นอนเ้าโอเคาไป่ะวาเอาแบบมีบงขั้นเส้นเ่อยไปว่าเครืองก่อนนะสีทงว่ได้ได้ครับดเมย์มย์ะเอจำรดจำรดแสทางอยากแพงไหเมืองพี่ดซานเาบกพี่แมนได้อยากแพงอ้อายได้นีิอายได้นี่เองรอเบิ้งเด้เพน่นนมเบิ้งอยู่่ะนอ่พิ่นิ่นิ่นเบิ้งอยู่เบิ้งมาเัิ ว่าช ah. ื่อช si well, oh. okay. ื่อจังใดก็บ่าวน้อยเนี่ยฮะต้นเข่าต้นเข่านั่นเองฮะผู้นั่นด้ผู้นั่นด้โออ่านเย็นยังเด็กน้อยอยู่ยังงอแงอยู่เนาะอ่ายังบ่นิดแบบใดมีแต่ว่าเอ้าเนาะถ้าเบื้องเฮซายเพิ่นมาพุ่นหละเพราะว่าอ้ายเพิ่นว่าเขามาส่งมื้อนี้แต่ว่ามื้อย่อเนาะมื้อย่อไอลีแต่ว่าบางทีย่านบ่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ย สรุปแล้วพิ่นกะเพาาึ้นมาหามันท่านยอเสาเฮือนลูกชายสัน่กี้วันขึ้นมาวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนี่มันกะถือเบิ่งวันวันจันทร์วันค่ำนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเออเปลี่ยนใจขึ้นมาวันนี้สันเรื่องเอฟซีเนาะถามกันเข้ามา ว่าอ้ายเพิ่นเนาะเบิกเงินเบิกอย่างอนบอสั yes. ันซี่ช่วงที่ว่าประตูเราว่าคนไทยโกงทีนะแต่ว่าบริกวอร่วมบริกวนได้พี่น้องเนาะเฉพาะแต่ผู้เพิ่นนี่แหละอาทักแก่เพิ่นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเราก็ว่าบรได้เบิกเราสมมุิว่าได้ซีเที่ยวเที่ยวเพิ่นก็คิดให้แต่ประมาณสามเที่ยวสิเนะอะไรก็เลยว่าเออโกงเนาะเอ้า อีเตะนั้นแหละพี่น้องเอ้ยจังได๋กะอ่าแสดงความตีมุกจิตใจนำน้องบุธวีแล่นได้รับข่าวดีแล้วว่าซั่นโถยกี้ว่สั่งว่าซั่นพอดีว่าไอ้ลีเพิ่นสั่งสั่งายมาเนาะพี่น้องเนาะทาง่อตาเองกยังบ่ได้มีอ่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ายังบ่มีชมทบยังดอกพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะ FC เพิ่นว่าโอ้ยบ่ตาไปถ่ายแต่ยอดวิวว่าซั่นน่ะคือบ่หาผู้ใหญ่ช่วยน้องเพิ่นแน่อ่าเนาะบ่อยากอายบ่จังซั่นจังซี่พี่น้องเอ้ย คือบัท่าว่าเนาะอ่าถ่าว่าผู้ใดกบเวผู้ใดกบเวแห้งจะเป็นอันสมบอยไปเลยเนาะอ่าในยอดวิวกับแมนนี่กับโบติโบเทียงพี่น้องเนาะเฮดคลิปก็ต้องอยากให้มีผู้เบิองผู้ส้มพี่น้องเนาะว่าอ่าบุถึงมุกบุถึกใจจังใดว่าผิดพลาดการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำใจไหลพี่น้องเนาะเอาโอเคพี่น้องถ่ายคลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนเนาะขอกล่าวคข้ามาสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย